สวัสดีครับ ผมนาย Lanchaster จาก Lanchaster Room ครับ เราก็ได้เดินทางมาจนถึงตอนที่ 5 ของซีรีส์ Royal Knight กันแล้วนะครับ งั้นวันนี้ผมจะพาเพื่อนไปรู้จักกับ 3 อัศวิน Royal Knight กันนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับ คนแรกที่ผมจะพาเพื่อนไปรู้จักกันในวันนี้ก็คือ Magnamon ครับ แสงสีทองจะส่องประกายราวกับเป็นความหวัง Magnamon นั้นเป็นดิจิมอนที่มาจากตระกูลของ veemon ครับ โดยเกิดจากการที่ได้รับพลังจากดิจิเมนทอนแห่งปาฏิหาริย์ทำให้ดิจิมอนตัวนั้นได้รับเกราะและคุณสมบัติธาตุโลหะไปครับ เกราะสีทองส่องประกายทำจากโคมดิจิซอยสีทอง โดยที่โคมดิจิซอยนี้มีคุณสมบัติด้านพลังป้องกันที่สูงที่สุดในบรรดาโคมดิจิซอยด้วยกันครับ แต่ก็มีน้ำหนักที่เบาอย่างไม่น่าเชื่อเช่นกัน ด้านพลังโจมตีก็ไม่แพ้ด้านพลังป้องกันครับ เรียกได้ว่าสูงกว่าในระดับร่างสุดยอดบางตัวอีกด้วยครับ ในบางสถานการณ์ที่เขาอยู่ในสภาพวิกฤตนะครับ มักจะเกิดปาฏิหาริย์เข้ามาช่วยให้เขารอดพ้นและผ่านมันไปได้เสมอ สมกับที่ได้รับเลือกจากดิจิเมนทอนแห่งปาฏิหาริย์ครับ ด้วยพลังนี้ทำให้เขาเป็นหนึ่งใน royalknight ที่มีพลังสมดุลมากที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ ท่าไม้ตายของเขาก็คือ Plasma Shoot เป็นการสร้างลูกบอลพลาสมาออกมายิงใส่ศัตรูครับ และอีกท่าหนึ่งก็คือ Shining Glow Solar Storm ครับ เป็นหนึ่งในท่าไม้ตายที่สุดแสนจะรุนแรงครับ โดยที่จะรวบรวมพลังทั้งหมดไว้ที่ร่างและปลดปล่อยมันออกมา ว่ากันว่าพลังทำลายของท่านี้นะครับ เท่ากับระเบิดพายุสุริยะเลยก็ว่าได้ครับ แต่ด้วยรัศมีที่มีอยู่อย่างจำกัดทำให้ศัตรูสามารถหลบท่านี้ได้อย่างง่ายๆครับ โดยส่วนใหญ่แล้ว Magnamon นั้นมักจะโจมตีศัตรูด้วยการเตะต่อย มากกว่าการที่จะใช้ท่าเข้าโจมตีศัตรูครับ คนที่ 2 ที่ผมจะพาเพื่อนไปรู้จักกันในวันนี้ก็คือ UlforceVeedramon ครับ ความเร็วของข้าไม่เคยเป็นสองรองใคร UlforceVeedramon ก็เป็นหนึ่งในตระกูลของ veemon เช่นกันครับ เขานั้นเป็นอัศวินมังกรร่างสีฟ้า มีเกราะรูปตัววีขนาดใหญ่อยู่กลางหน้าอกครับ เป็นทั้งสัญลักษณ์และความหมายว่า Victory ที่แปลว่าชนะอีกด้วยครับ ร่างของเขานั้นสวมเกราะศักดิ์สิทธิ์ที่ทำจากโคมดิจิซอยสีฟ้าครับ โดยโคมดิจิซอยสีฟ้านี้มีคุณสมบัติที่เบาและหายากที่สุดในบรรดาโคมดิจิซอยด้วยกันครับ โคมดิจิซอยสีฟ้าชนิดนี้จะช่วยให้ดิจิมอนที่สวมใส่มันอยู่ เคลื่อนที่ด้วยความไวสูงได้ ไม่เว้นแม้กระทั่งในน้ำครับ ด้วยคุณสมบัตินี้ทำให้เขาเป็น royalknight ที่รวดเร็วที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ ด้วยฉายานี้ทำให้เกิดข่าวลือที่ว่าความเร็วของเขาสามารถตัดผืนฟ้าและผืนปฐพีได้เลยทีเดียวครับ โดยปกติแล้ว UlforceVeedramon นั้นจะเก็บดาบและโล่พลังงานของเขาอยู่ในรูปแบบของกำไลข้อมือทั้งสองข้างครับ และจะสามารถเรียก Ulforce Saber และ Ulforce Shield ออกมาใช้ตอนไหนก็ได้ครับ ท่าไม้ตายของเขาก็คือ Shining V Force เป็นการยิงลำแสงพลังงานรูปตัว V ออกไปด้านหน้าครับ และคนสุดท้ายที่ผมจะพาเพื่อนไปรู้จักกันในวันนี้ก็คือ Sleipmon เร็วแรงถึกครบจบในคนเดียว Sleipmon นั้นเมื่อเปรียบเทียบกับดิจิมอน royalknight คนอื่นๆแล้ว เขามีรูปร่างที่ไม่เหมือนมนุษย์มากที่สุดครับ ด้วยลักษณะที่เหมือนมนุษย์ม้า6ขา2มือ จากการที่ออกแบบมาจากสเลฟเนียม้า8ขาของเทพโอดีนในตำนานนอร์สครับ เกราะของเขานั้นทำมาจากโคมดิจิซอยสีแดง ซึ่งโคมดิจิซอยสีแดงนี้มีคุณสมบัติด้านพลังโจมตีที่สูงที่สุดในบรรดาโคมดิจิซอยครับ อีกทั้งยังมอบพลังป้องกันที่สูงมาก แต่ก็ยังไม่สูงเท่ากับโคมดิจิซอยสีทองครับ แต่แค่นี้ก็พอที่จะทำให้ Sleipmon เป็นหนึ่งในดิจิมอนที่ถึกที่สุดในบรรดา royalknight แล้วครับ ด้วยพลังป้องกันอันสุดยอดของเขา แม้แต่ดิจิมอนร่างสุดยอดด้วยกันเองแล้ว ก็ยังไม่สามารถสร้างรอยขีดข่วนหรือบาดแผลให้เขาได้ง่ายๆเลยครับ อีกทั้งด้วยจำนวนและกำลังขาที่มากของเขาทำให้เขาสามารถเคลื่อนที่ด้วยความไวสูงได้เช่นกัน แม้ว่าจะไม่เร็วเท่า UlforceVeedramon แต่ความเร็วของเขาก็เรียกได้ว่าสุดยอดมากแล้วเช่นกัน ตัวเขานั้นใช้หน้าไม้เพลิงในการโจมตีศัตรู อีกทั้งตัวของเขานั้นยังมีโล่นิเฟไฮที่เป็นชื่อของดินแดนแห่งความตายในตำนานนอร์สอีกด้วยครับ อิกดาชิลได้สั่งให้เขาทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ซากโบราณสถานบริเวณขั้วโลกเหนือของโลกดิจิตอลครับ ว่ากันว่าที่แห่งนั้นมีโปรแกรมและข้อมูลที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับการสร้างดิจิมอนได้ถูกปิดผนึกอยู่ ท่าไม้ตายของเขาก็คือไบฟอร์สเป็นการยิงธนูเพลิงใส่ศัตรูนะครับ และอีกท่าหนึ่งก็คือโอดินเบรฟเป็นการใช้โล่ทำให้อุณหภูมิรอบๆนั้นมีอุณหภูมิต่ำมาก และสร้างพายุหิมะโจมตีใส่ศัตรูครับ และก็นั่นแหละครับสำหรับ royalknight ทั้ง 3 ที่ผมได้นำมาฝากกันในวันนี้ ส่วนตัวนั้นผมคิดว่าตระกูล veemon นั้นเป็นลูกรักของบันไดเลยครับ เห็นได้ชัดเจนจากการที่มีดิจิมอนตระกูล veemon เป็น royalknight ถึง 2 คนเลยครับ และเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถพูดคุยและติชมกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ครับสำหรับตอนนี้ผมคงต้องขอตัวลากันไปก่อน และพบกันใหม่ตอนหน้า แต่สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ